ถึงแล้วจ้าเกาะไข่ในอ่ะ อันนี้คือเกาะไข่ในหรือว่าเกาะไข่แมวนะคะ อุ้ยสวยอ่ะ อุ้ยน้ำใสมาก น้ำใสมากอ่ะ ดูสิน้ำใสมากเลยอ่ะ น้ำใสมากอ่ะ แต่ดูเหมือนจะลึกนะ เพราะว่าขนาดเรือยังเข้ามาได้เลยอ่ะ น้ำใสมาก เราจะไปหาแมวกันนะคะ โอ้น้ำใสมากอ่ะ อุ้ยเรือสามารถจอดตรงนี้ได้เลยอ่ะ เลิศมากอ้ายแมวมา แมวมาเร็วมากอ่ะ ตัวโตมากเลยอ่ะ ไปพอเรือมาถึงมันก็วิ่งมาเลยอ่ะ เมียว มีกี่ตัวอุ้ย
อันนี้มันชื่อไอ้เหม่งอันนี้
เออแต่ตัวเนี้ยสวยตัวเนี้ยเคยเห็นอยู่ในรูปอ่ะ ตัวเดียวกันไหม
ตัวเดียวกันครับ
เรือ อ๋อ
อันนี้เขามาต้อนรับนะครับเขามา
ทำไมแบบว่าเรือจอดมันก็มาเลยอ่ะ แมวเยอะมาก